สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำส่วนประกอบ และ วิธีการใช้งาน เว็บไซต์ไก่ชนไทย ดอท เน็ต นะฮะ ก่อนอื่นผมขอแนะนำองค์ประกอบหลักๆของเว็บไซต์ก่อนนะฮะ ก็จะเว็บไซต์ก็จะประกอบประกอบไปด้วยส่วนของเมนูหลักด้านบนนะฮะ ส่วนของ โซเชียลมีเดียใครที่เล่น Facebook Twitter นะฮะ หรือว่าฟีดตรงนี้ก็สามารถมา follow มาติดตามเว็บไซต์ได้นะฮะ ในส่วนของเนื้อหานะฮะ เป็นข่าวสารอัปเดต เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ต่างๆนะฮะ ในส่วนของ Facebook นะฮะ ก็สามารถเข้ามากดไลค์ได้นะฮะ เวลามีข่าวสารเราก็จะ ท่านก็จะได้รับ ข้อมูลใน Facebook ของท่านด้วยนะฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการล็อกอินเข้าในระบบสมาชิกนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ โพสต์ล่าสุดนะฮะ และตรงนี้ก็ในส่วนที่เป็นคอมเมนต์ล่าสุด นะฮะ ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้จากเว็บไซต์ของเราได้นะฮะ ในส่วนที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือในส่วนของเว็บบอร์ดนะฮะ วิธีการใช้งานเว็บบอร์ดที่นี่ก็ ง่ายมากนะฮะ ก่อนอื่นท่านต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะฮะ ให้ท่านกรอกข้อมูล username นะฮะ สามารถตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ซ้ำ กับคนอื่นนะฮะ tester นะฮะ อีเมลก็เป็น ในส่วนของคำนวณท่านต้องกรอกด้วยนะฮะ ห้าบวกสิบเอ็ด เป็น สิบหก นะฮะ อีเมลก็ copy ลงมาแปะได้เลยนะฮะ เพื่อเป็นการยืนยันในส่วนของชื่อท่านก็ต้องแจ้งด้วยนะฮะ last name ท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ แต่แนะนำให้ใส่นะฮะ password นะฮะ ตั้งให้ อย่าง น้อยต้องมีหกตัวนะฮะ จากนั้นให้กดปุ่มลงทะเบียนนะฮะ ลองทดสอบนะฮะ โอเค เท่านี้ครับเรียบร้อยแล้ว นะสังเกตว่าด้านบนนะฮะจะเป็นในส่วนของเมนูของท่าน ท่านสามารถ คลิกเลือกแก้ไขนะฮะ เพื่อทำการ เพิ่มรูปของท่านนะสามารถอัปโหลดได้ นะตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะฮะ เพื่อ เลือกรูปของท่านนะฮะ แล้วกดปุ่มอัปโหลดนะครับ จากนั้นก็ crop ในส่วนรูปที่ท่านต้องการนะฮะกด crop image นะฮะ เท่านี้เอง ครับท่านก็จะมีรูปของท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะกรอกข้อมูลที่จำเป็นในนี้นะฮะจากนั้นให้ทำการ กดปุ่มอัปเดตโปรไฟล์นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้ว กลับไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับดูว่ารูปของท่านได้ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือยังนะฮะกลับไปดูที่เว็บบอร์ดนะครับ ครับรูปของท่านก็ขึ้นมาแล้วนะฮะท่านก็สามารถเข้าไป ตอบกระทู้ตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดได้นะครับ เบื้องต้นผมจะสาธิตวิธีการใช้งานเว็บบอร์ดเบื้องต้นนะฮะสำหรับท่านที่คลิกเข้ามาแล้วนะฮะท่านสามารถตั้งกระทู้ได้ตรงนี้นะฮะหรือว่าท่านจะเข้าไปตอบ คำถาม หรือว่าตอบกระทู้ที่เขาตั้งกันเอาไว้แล้วนะฮะในนี้ได้ ยกตัวอย่างในนี้นะฮะสมมุติว่าผมจะ คอมเมนต์ในส่วนของ <coughs> คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็สามารถคลิกปุ่ม ตัวนี้ได้เหมือนกันนะฮะ โปรแกรมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ต่อไปได้ว่า นะฮะจากนั้นให้คลิกปุ่ม สังเกตนะฮะก่อนที่จะทำการ บันทึกนะฮะมันโปรแกรมจะต้อง จะถามให้เราบวกตัวเลขก่อนนะฮะในการบวกตัวเลขนี้เป็นการป้องกันเรื่องพวกไวรัสสปายแวร์มาแวร์ต่างๆนะฮะ สิบ บวก เก้า เป็น สิบเก้า นะฮะจากนั้นก็กดปุ่ม post new reply นะฮะ ก็รอสักครู่ ครับก็เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็จะเป็นการ ตอบ กระทู้ นะฮะ หรือว่าจะตั้งกระทู้ตอบกระทู้ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ทดลองเล่นกันดูนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็พอ จบการบรรยายแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ